โปรหนุ่มเนิร์ดสุดขยัน เนี้ยเป๊ะทุกเรื่อง ไม่เคยพลาดเรื่องอบรม เช็คทุกข่าวสาร ตามทันทุกข้อมูลอัปเดต อื้อหือเจ๋งจริง ๆ
อืม อบรมอะไรเพิ่มดีนะ แต่ว่าเราก็อบรมครบหมดแล้วนี่ งั้นหาข้อมูลเพิ่มดีกว่า
ลองแอปนี้หน่อยไหมครับน้อง Prof Link Application
แอปดีๆ เพื่อนซี้ผู้ถือใบอนุญาต โดยเฉพาะผู้แนะนำการลงทุนอย่างผม ผมโหลดแล้วครับ
อื้อหือแม่น อันนี้ดีกว่าไม่รู้แน่นอน e-learning
เรียนฟรี มีใบ certificate หลักสูตรรับรองจากทางตลาดหลักทรัพย์ครับ
อ่ะ ยอมละ แต่ขอเสริมนิดนึงได้ไหมครับ บอกคุณผู้ชมหน่อย
จัดไปครับพี่
มีหลักสูตรหลากหลายจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในห้องเรียนผู้ประกอบวิชาชีพ ที่มีวิทยากรมากประสบการณ์จากทุกสายงานมาสอนให้ ได้ประโยชน์เต็มๆ และขอย้ำอีกครั้งว่า
ฟรีครับ
ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆ ก็ได้ความรู้ไปเต็มๆ เหมือนพ่อหนุ่มคนนี้ไงล่ะครับ Prof Link Application แอปดีๆ เพื่อนซี้ผู้ถือใบอนุญาต